สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ฮู้ละบ่ปู่ผ่องไปไสน่ะ
บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าสิถามนี่ ไปไสก็คือบ่บอกแม่
เอาถ้าเกิดว่าปู่ผ่องไปบ้านนั่นกกอกได้สนะคุณย่าพาสิว่าจั่งใด
มันก็บ่ว่าหยังล่ะสิเอาผักเอาหญ้าให้นี่ล่ะ
อืม
เออ เก็บผักมาแล้วก็ได้
อืม สรุปแล้วยังบ่ฮู้เลยว่าปู่ผ่องหายไปไสแม่นบ่นี่
บ่ ฮู้จ้ะ
นึกว่ามันคุยกันเว้ากันตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่ตี 5:30แล้ว
ไปใส่มาใส่ก็บ่บอกดิ
ถามแน่เจ้าอันถามแน่เจ้าอัน เจ้ายังบ่ฮู้บ่แม่ว่าอีโพแล้วเว้าหยังกับเจ้า
บ่ ยังวะ
อืม
จะไปสิใด
อืม
บ่ฮู้จัก
อืม
ไปไสก็บ่บอกให้สิจักเนาะ
อืม
ห่วย
อืมจักแล้ว
เว้าก็อยู่ในอันมัน
อืม เว้าก็บ่ได้ยินแม่นบ่
บ่
อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักข้ามไปก็ให้สิถาม
คุณ FC เอ้ย ตอนนี้ย่าพายังบ่ฮู้ค่ะ ว่าปู่ผ่องไปไสค่ะพ่อแม่พี่น้องย่าพายังบ่ฮู้เลย
โอ้ยเนาะ
ถ้าแม่นคุณ FC คนใดเด้อค่ะ เด้อถ้าแม่นฮู้ก็ฝากเข้ามากดเข้ามาบอกป้าอรแหน่เด้อค่ะ เด้อ ถ้าได้เบิ่งคลิปป้าอรคลิปนี้แล้วก็ได้ส่งข่าวส่งข่าวเนี่ยเด้อค่ะ ปู่ผ่องไปไสน้อมื้อนี้น้อไปกับผู้ใดผู้ใดก็ได้ย่าพาเป็นห่วงค่ะ ถ้าแม่นเจ้าฮู้ว่าปู่ไปบ้านกกอกความรู้สึกเจ้าว่าจั่งใดยาย
ว่ายก็สิฝากผักฝากหญ้าแหละไปให้ลูกกินเนาะ
อ๋อเจ้าสิฝากผักฝากหญ้าไปให้ลูกกินมาติโอ้
เออ ฝากให้กินแนวอยาก
อืม
ผักก็เก็บมาหลาย
อืม
สักไปทางไหนทาง
อืม
เดี๋ยวเข้าตามเลย
เออเออเออ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวข้อยสิโทรถามให้ เออ บ่แม่นหยังดอกค่ะ คุณ FC อันย่าพาเพิ่นนั่น เพิ่นนอนบ่ทันได้อันนั่นเนาะปู่ผ่องลงมาจากเฮือนก็จะประมาณ ลงมาจากอันเทิงเฮือนพ่อแม่พี่น้องลงมาก็เห็นคุยกันน้อมแนมน้อมแนมอยู่ป้าอรก็อยู่ในครัวเนาะค่ะเนาะ กำลังหุงข้าวหุงปลาเตรียม กับข้าวกับปลาอยู่ บาดนี้อันปู่เพิ่นก็ย่างลงมาย่าก็นอนอยู่ข้างล่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่ได้ยินปู่ผ่องเว้าอีหยังบ่นี่ป้าอรก็ได้เพราะว่า ก็ได้ยินบ่คักพ่อแม่พี่น้อง พอย่าพาอัน ลุกมาจากที่นอนแล้วมาเตรียมของสิแบบไปใส่บาตรไปวัดเนาะค่ะ ป้าออนคิดว่าเพิ่นคุยกันแล้ว ที่ไหนได้เพิ่นยังบ่ฮู้ค่ะ คุณ FC ว่าปู่หายไปไส ถ้าคุณ FC อันคนใดเด้อค่ะเด้อฮู้จักก็กดเข้ามาบอกแหน่ย่าพาเพิ่นสิได้สบายใจค่ะ ก็ขอบคุณสุผู้สุคน ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อฝากส่งข่าวแหน่ว่าปู่ผ่องไปไสเป็นหยังคือบ่บอกย่า ย่าพาเป็นห่วง ย่าพาเว้าว่าอั่น ปู่ผ่องเว้าเสียงอันเสียงค่อยบ่แม่
เออว่าอยู่ในใจแล้วเพื่อน
เออ
แต่เสียงนี่
ย่าพาบ่ได้ยิน เว้าอยู่ในใจว่าซั่น <laughs> เว้าง่ายๆคือปู่ผ่องอยากเว้าค่อยพ่อพี่น้องปู่ผ่องเราเว้า เป็นคนเว้าอั่นบ่เสียงดังพ่อแม่พี่น้อง ย่าพาก็บ่ได้ยินเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวมันฮ้อนส่งกาแฟ
หืม
เดี๋ยวมันฮ้อนวะส่งกาแฟ
อ๋อเจ้าจะกินกาแฟบ่เออเดี๋ยวข้อยจะไปเสียบให้เด้อ เดี๋ยวข้อยจะไปเสียบส่งกาแฟให้ กินอิ่มแล้วมันบ่เข้าน่ะ
เขาก็อิ่มไปเนาะ
บ่
เออ
อ๋อกินมาแต่วัดพุ่นแม่นบ่
อืม
โอ้ บ่แม่นหยังดอกอันทอดไก่ก็ยังอยู่นั่นน่ะเออ
นั่งก็เอาเขาไว้ในตู้
เออเออเออเดี๋ยวข้อยสิเอาใส่ตู้ไว้ วันยามเจ้าหิวเจ้าจังมากิน ประกาศนะคะ ประกาศหาปู่ผ่องนะคะ ปู่ผ่องหายตัวไปนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ ท่านใดนะคะ รู้นะคะว่าปู่ผ่องไปไหนก็กดเข้ามาช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะป้าอรก็จะขอบคุณนะคะ
เน่าไปแล้วเลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แจ้งข่าวที่บอกข่าวนะคะ ว่าปู่ไปไหนนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ทุกท่านนะคะเจ้าจะกินกาแฟบ่เดี๋ยวข่อยไปส่งให้เด้อเออเออเดี๋ยวข่อยไปส่งให้
ไม่กินกันเนาะ
ไปเจ้าอันไปเอาอันผักมาไว้เออ
เออ
ผักย่าพานะคะเอาไปไว้นะคะ
ออกไปอัน
ที่ร้านค้านะคะ ย่าพาบอกว่าได้ขายแล้ว ประมาณ40 บาท30 บาท40 บาทนะคะ ย่าพาเอาไปไว้ที่ร้านนะคะร้านขายของชำนะคะ ที่ข้างๆเนี่ยนะคะ ข้างๆบ้านปู่ของย่าพาเนี่ยนะคะ โอ้คือเอากระตาหมากไปน้ำสันคุณยาย
เอาก็เอาไปเนาะ
โอ้ย บอกว่าให้ไปประเดียวประดาวเอาหอกกระตาหมากไปน้ำพ่อแม่พี่น้อง <laughs> <laughs> ของมักของแซ่บย่าพา ฮะ โอ้ดอกไม้แม่ แม่หยังจะบอยขอเอาน้ำมาหดบ่ เออเดี๋ยวขอจะมาหดให้สนะ ย่าพาบอกให้ป้าออนนะคะชี้บอกให้ป้าออนเอาน้ำนะคะมาลดให้นะคะ แล้วก็ผักนี่ด้วยนะคะ ป้าก็ยังไม่ได้ลดให้ย่าพาเลยนะคะ แต่ดินก็ยังชุ่มๆอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่าย ย่าพามาชำไว้ ผักอีเสริม สรุปนะคะ ตอนนี้นะคะคุณย่าพาก็ยังไม่รู้นะคะว่าปู่ผ่องหายไปไหนนะคะ ท่านใดนะคะรู้นะคะก็ กดเข้ามา บอกป้าออน ย่าพาด้วยนะคะ ที่ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะป้าออนก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
เจ๊สิไปนั่นไปเปลี่ยนรถใหม่
ป้าก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ